เราลองดูสไลด์นี้เรียงไปเรื่อยๆนะครับ ความหมายนะครับก็คือว่าอิเล็กตรอนอาจารย์จะเพิ่มไปทีละตัวนะครับ เนาะถ้าเลขอะตอมเปลี่ยน ถ้าเราจำได้นะครับ เลขอะตอมเปลี่ยนแปลว่า อะไรครับอิเล็กตรอนเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้แทนโปรตอนแล้วก็ชนิดของธาตุจะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวแรกก็คือไฮโดรเจนนะครับ มีอิเล็กตรอน 1 ตัวนะครับฮีเลียมมี 2 ตัวนะครับ อันนี้จะเป็นมวล 4 2 ถ้าจำได้นะฮะเลขมวลเพราะรวมจำนวนนิวตรอนไปด้วยนะครับ มีลิเธียมเบอริเลียมโบรอนไล่ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับที่เราทำกันคราวที่แล้วนะครับ ตัวนี้มี 1 ตัวนะครับ ชั้นที่ 1 ก็เลยเป็น 1s1 นะครับ นะฮีเลียมโผล่มาอีก 1 ตัวนะครับนะครับ แล้วอิเล็กตรอนเนี่ยเขาจะจัดตามระดับชั้นพลังงานไล่ไปนะครับเขาต้องจัดชั้นที่พลังงานต่ำกว่าให้เต็มก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น 2 ตัวเนี่ยยังอยู่ในของ 1s1 อยู่นะครับ แต่ว่าจาก 1 เมื่อกี้นะครับ เพิ่มมาอีก 1 ตัวจะเป็น 1s2 นะครับ เพราะ1ออร์บิทัลบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอนนะครับ ลิเธียมนะครับพอเป็นลิเธียมอิเล็กตรอนเพิ่มมาอีก 1 ตัวนะครับ ชั้น s เต็มแล้วนะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวที่ชั้น 1s นะครับ ก็จะเป็น 1s2 นะฮะแต่ว่าอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จะต้องเป็น 2s นะครับ 2s จะบรรจุได้ 1 ก็เป็น 2s1 โอเคนะครับ นะทีนี้ถ้าเราสังเกตนะครับ อาจารย์ให้เราสังเกตนิดนึงนะครับ ตัวลิเธียมเนี่ยนะครับอยู่หมู่1เนาะตามตารางธาตุนะครับ ก็คือเขาจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับเราต้องรู้จักคำนี้แล้วนะครับเวเลนซ์อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนวงชั้นนอกสุดนะถ้าดูตามนี้นะครับ ชั้นนอกสุดคือชั้น 2s โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น 2s เนี่ยมีเลข 1 เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าธาตุนี้อยู่หมู่1นะ เบอร์มิเลียมนะครับ ต่อไปเลยนะลูก นะครับ เพิ่มมาอีก 1 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น 1s2 2s2 นะครับ จะเห็นว่าชั้นนอกสุดเนี่ยคือชั้นที่2นะครับ มีอิเล็กตรอน 2 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเบอร์บิเลียมเนี่ยจะอยู่ธาตุหมู่ที่2นะครับ 2A นะฮะ โอเคนะครับ โบรอนนะครับมี 5 ตัวนะครับ นะ โบรอนจะอยู่หมู่ที่3นะครับ ถามว่าทำไมที่3นะครับ 2s ตรงนี้เต็มแล้วนะลูกเนาะจะต้องมี 2p โผล่เข้ามานะแต่ p เนี่ยบรรจุเต็มสุดได้ 6 อิเล็กตรอนนะตอนนี้ได้ 1 นะครับ นะเพราะฉะนั้นเวลาดูหมู่ธาตุนะครับ อันนี้มันมี 2p กับ 2s นับรวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นชั้นเนี้ยเวเลนซ์อิเล็กตรอนคือ 3 นะครับ เนาะเจ้าโบรอนเนี่ยก็เลยจะอยู่หมู่ที่ 3 นะครับ อันนี้จะเชื่อมโยงที่ตารางธาตุด้วยเลยนะครับ นะคาร์บอนนะครับคาร์บอนเรารู้อยู่แล้วหมู่ที่4นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น 2p ตัวนี้นะครับมันจะเพิ่มมาอีกเนาะเพิ่มมาทีละ1นะครับแต่ p orbital อย่างที่อาจารย์บอกนะครับมันจะมี3ระดับนะ3ระดับพลังงานที่เท่ากัน เนาะ px py pz นะครับการบรรจุอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่เท่ากันเขาต้องบรรจุ กระจายก่อนนะครับ นะฮะอันนี้สไลด์อาจารย์เลื่อนบ้างเนาะแต่ก็คงดูได้นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คาร์บอนจะอยู่หมู่4ไนโตรเจนอยู่หมู่5เพิ่มไป1ตัวใช่ไหมครับ3บวก2เป็น5ชั้นนอก สุดนะครับออกซิเจนอยู่หมู่6นะครับ 2p4 นะครับทีนี้ข้อสังเกตนะครับอย่างไนโตรเจนถ้าเราเห็นนะครับไนโตรเจนเนี่ยเขาเรียกว่าบรรจุครึ่ง นะครับ 2p3 เนี่ยนะครับเพราะว่าทั้งหมดเลยนะครับบรรจุได้6อิเล็กตรอน นะ ธาตุที่มีการบรรจุครึ่งแล้วครึ่งเนี่ยนะครับเขาจะต้องบรรจุกระจายมาก่อนนะครับมี3ออร์บิทัลเราก็ต้องกระจายมา3นะครับธาตุที่มีลักษณะอย่างเงี้ยการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้จะมีความเสถียร นะนักศึกษาฟังให้เข้าใจเนาะคำว่าเสถียรก็คือมันชอบอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นข้อสังเกตนะครับไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่เสถียรจัดอิเล็กตรอนแบบนี้นะฮะ นะครับ นะแล้วก็เสถียรกว่าออกซิเจนด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้เพิ่มไปอีก1ตัวนะครับนะครับก็ต้องเป็น spin down ลงมานะครับ ต่อไปนะครับ ฟลูออรีนนะครับเห็นไหมครับบูด7นะครับ5บวก2ได้7ที่ชั้นที่2นะครับ นะ ชั้นต่อมาหมู่ที่8นะครับเจ้านีออนนะครับนีออนเนี่ยบรรจุเต็มนะฮะ 1s2 2s2 2p6 นะครับ p เนี่ยบวกกันนะครับ px py pz เนี่ยได้6เพราะฉะนั้นเต็มแล้วที่มี3ออร์บิทัลนะครับ เพราะฉะนั้นนีออนเนี่ยนะครับบรรจุเต็มถือว่าเสถียรมากๆนะครับนีออนจะอยู่ธาตุหมู่ที่8นะครับเขาเรียกว่า noble gas หรือแก๊สมีตระกูล โอเคนะลูกเพราะฉะนั้นธาตุหมู่8เนี่ยจะเฉื่อยต่อการทำปฏิกิริยานะครับเพราะมันเสถียรเนาะ โอเคนะครับทีนี้ถ้าจะเปรียบเทียบระหว่างไนโตรเจนกับนีออนนะครับถามว่าใครเสถียรกว่าคำตอบคือจะเป็นนีออนนะครับบรรจุเต็มจะเสถียรกว่าบรรจุครึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ เราต้องดูนิดนึงนะครับว่ามันสามารถกระเถิบอิเล็กตรอนจากเต็มหรือจากครึ่งได้ไหมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมีข้อสังเกตให้ดูไปเรื่อยนะครับ ต่อมาโซเดียมถูกไหมลูก นักศึกษาสังเกตดีๆนะโซเดียมนะครับ นีออนธาตุอยู่หมู่ที่8นะสุดตารางธาตุแล้วมาเริ่มใหม่นะครับนะโซเดียมเนี่ยอยู่หมู่1เนาะเราต้องพอรู้แล้วนะครับลิเธียมไล่ลงตารางธาตุต่อมาคือโซเดียมนะครับเขามี11อิเล็กตรอนเนาะ คำถามคืออาจารย์มันหมู่1ยังไงนะครับมันหมู่1อย่างนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ชั้น P เต็มไปแล้วนะลูก เนาะจะเป็น 1s2 2s2 2p6 นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอีก1อิเล็กตรอนโผล่ขึ้นมาชั้น P เนี่ยเต็มแล้วไม่สามารถรับได้อีกแล้วมันต้องกระเถิบไปชั้นนอกใหญ่ขึ้นไปอีก นะครับอันที่เราเรียงนะครับ 2p แล้วเนี่ยมันต้องกระเถิบไปที่ชั้น 3s เนาะพอ 3s นะครับอิเล็กตรอนที่โผล่ขึ้นมานะครับอีก1ตัวเนี่ยมันจะอยู่ในชั้น 3s พออยู่ในชั้น 3s แปลว่าเห็นไหมครับวงนอกสุดไม่ใช่ชั้นที่2แล้ววงนอกสุดคือชั้นที่3อันไม่โลกซึ่งชั้นที่3เนี้ยนะครับเนาะ เป็นเวเลนต์อิเล็กตรอนนะครับมีอิเล็กตรอนอยู่1ตัวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือธาตุหมู่ที่1นะอันนี้เชื่อมโยงตารางธาตุเลยครับธาตุหมู่ที่1นะครับ เนาะแล้วเจ้า 3s นักศึกษาสังเกตนิดนึงนะครับ3เนี่ยบ่งบอกว่านะครับเขาอยู่คาบที่3เดี๋ยวไปถึงตารางธาตุอาจารย์จะไปชี้ประเด็นนะแต่ถ้าเราเกาะรายละเอียดตรงนี้ได้ นะครับมันจะง่ายแหละนะครับอาจารย์ไกด์นิดนึงนะครับ Electron Configuration บอกเราได้เยอะเลย เขาจะอยู่คาบที่3นะครับโซเดียมเนาะชั้นนอกสุดคือคาบที่3ก่อนหน้านี้นะครับเขาจะอยู่คาบที่2ตาม ชั้นของเวเลนต์อิเล็กตรอนชั้นนอกสุดโอเคนะครับ เช่นเดียวกันไล่ไปเรื่อยเลยนะครับอาจารย์เติมมาอีก1ตัวในของแมกนีเซียม นะเติมของแมกนีเซียมมาอีก1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ 3s2 นะครับอันนี้ก็ถือว่าบรรจุเต็มนะลูกนะ 3s2 เพราะว่า S บรรจุได้แค่2อิเล็กตรอนนะครับ2ตัวนี้ก็คือธาตุแมกนีเซียมก็จะอยู่หมู่ที่2คาบที่3นะครับอลูมิเนียมนะครับถ้าเราคุ้นกันอยู่แล้วจะเป็นธาตุหมู่ที่3นะครับอิเล็กตรอนเพิ่มมาอีก1นะครับ ก็ concept เดียวกัน 3s เต็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่ระดับชั้นพลังงานสูงกว่านี้ก็คือ 3p นะครับ p ก็ใส่ไปเลยเป็นเลข1นะครับ โอเคนะครับแล้วเราอย่าเผลอนะครับอาจารย์เขาต้องอยู่หมู่1ไม่ใช่นะครับเรามี 3s2 อยู่ด้วยเห็นไหมโลกชั้นนอกสุดเราต้องนับรวมกันนะครับ 3s2 กับ 3p1 เพราะนั้นธาตุนี้จะอยู่หมู่ที่3แล้วก็คาบที่3นะครับ n เท่ากับ3นะฮะ นะอย่างเงี้ยครับไล่ไปเลยนะครับจนถึงอาร์กอนนะครับพอเป็นอาร์กอนนักศึกษาสังเกตเช่นเดียวกันนะครับ เขาจะได้เป็น 3p6 แปลว่าอะไรลูกบรรจุเต็มอีกแล้วเห็นไหมครับ p6 นี่เต็มแล้ว นะครับมี18ตัวนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากนีออนนะครับตรงนี้น่าจำเนาะ นะครับถ้าจำได้ชีวิตเราจะง่ายขึ้นเนาะสุดตารางธาตุหมู่ที่8นะครับเลขอะตอมคือ10นะ สังเกตดีๆนะคือ10นะครับแต่ไม่ใช่ธาตุหมู่ที่10นะครับเป็นหมู่ที่8เพราะว่าเราไม่นับชั้น 1s2 นะเราไม่ได้นับชั้น 1s2 เรานับชั้นนอกเนี่ยมี 8 ตัวนะครับ ทีนี้พอมาธาตุหมู่ที่ 8 อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาบวกไปอีก 8 ตัวนะครับ จะเป็นเลขอะตอมอยู่ที่ 18 คืออาร์กอน นะถ้าไล่เลขหมู่นะครับเป็นนีออนแล้วก็ไล่มาที่อาร์กอน อาร์กอนก็บรรจุเต็มอีกเช่นเดียวกันนะครับ 3s2 กับ 3p6 นะครับชั้นนอกสุดก็คือ 3 คาบที่ 3เนาะแล้วก็มี 8 เวเลนต์อิเล็กตรอนนะครับ ก็มีความเสถียรเพิ่มขึ้นมานะครับ นะแล้วก็ถ้าสังเกตอีกนิดนึงนะครับจาก นีออนนะสมมตินีออนเนี่ยมันอยู่ชั้นที่ 2ถูกไหมลูกพออาร์กอนมีชั้นที่ 3 ก็คือวงของอิเล็กตรอนนะครับมันใหญ่ขึ้นนะมีเพิ่มมาอีก1ชั้น เพราะฉะนั้นขนาดอะตอมของอาร์กอนเนี่ยจะใหญ่กว่าของนีออน นะครับ โอเคนะลูกตามนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีความสำคัญตารางธาตุนะครับ ทีนี้นะครับ เนื่องจากการจัดเรียงของอะตอมเราเข้าใจแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เพียงพอนะครับ เราจะมีในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับของไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบ นะครับไอออนบวกคืออะไรนะครับไอออนบวกก็คือนะครับ จากธาตุปกติเนี่ยนะครับเขาเสียอิเล็กตรอนไปนะครับ จากกี่ตัวก็ช่างนะครับ ถ้าเสีย1ตัวก็จะกลายเป็นบวก1เสียอิเล็กตรอนไป2ตัวก็เป็นบวก2นะครับ อาจารย์ยกตัวอย่างโซเดียมเนาะจำได้นะโซเดียม11อิเล็กตรอนนะครับ 1s2 ใช่ไหมลูกนะเป็น 2s2 2p6 3s1 นะครับแต่เวเลนซ์อิเล็กตรอนนักศึกษาสังเกตดูนะครับ มันคือวงที่3นะชั้นที่3นะครับ ชั้นหลักเลยนะครับ มีอิเล็กตรอนอยู่1ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เราเสียอิเล็กตรอนนะครับ อิเล็กตรอนที่จะเสียเขาจะเสียชั้นนอกสุดก่อนเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเสียไป1อิเล็กตรอนเสียได้แค่1แหละโซเดียมนะครับพอเสียไป1มันจะเสถียรแล้วนะเป็นโซเดียมบวกเนี่ยนะครับเสถียรมาก เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าพอมันเสียไป1อิเล็กตรอนชั้นนี้หายเลยนะลูก ทันไหมครับ นะหายไป1อิเล็กตรอนจะเหลือแค่ 2s2 แล้วก็ 2p6 นะครับซึ่ง 2p6 เนี่ยเป็นการบรรจุแบบเต็ม นะบรรจุแบบเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงโลหะโซเดียมเนี่ยไวมากเลยนะครับ ถ้าใครเคยเห็นนะครับโลหะโซเดียม นะจะเป็นโลหะที่ไวในที่นี้ก็คือไวต่อการเกิดปฏิกิริยานะครับ ถ้าอยู่ในบรรยากาศเนี่ยนะครับมันจะเสียอิเล็กตรอนทันทีนะครับ เกิดประกายไฟได้เลยนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโซเดียมเนี่ยเขาต้องเก็บในน้ำมันห้ามโดนกับอากาศ นะเป็นโลหะที่อันตรายมากนะครับ เป็นโลหะที่ไวต่อการเกิดปฏิกิริยานะครับ เพราะมันอยากอยู่ในรูปนี้แหละ อยากอยู่ในรูปของโซเดียมบวก นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ไอออนลบนะครับ นิดนึงนะครับไอออนบวกพอมันเสียอิเล็กตรอนไปนักศึกษาสังเกตนะมันเสียชั้นนอกสุดนะครับเวเลนซ์อิเล็กตรอนจากมันมี3ชั้นใหญ่ๆนะครับมันจะเหลือแค่2เพราะฉะนั้นขนาดเนี่ยมันจะต้องเล็กลงโอเคไหมลูก จากมี3ชั้นมันเหลือ2ชั้นขนาดจะเล็กลงนะครับ ต่อมาไอออนลบนะครับ นะไอออนลบก็คือนะครับถ้าปกติเนี่ยรับอิเล็กตรอนนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับยกตัวอย่างเช่นซัลเฟอร์นะครับซัลเฟอร์มีการจัดอิเล็กตรอนตามที่เราเห็นเลยนะครับ เนาะจนถึง 3p4 นะครับแสดงว่ารับได้อีก2อิเล็กตรอนแล้วมันจะเสถียรนะครับจะเป็น 3p6 นะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรก็ตามที่ให้อิเล็กตรอนกับมันได้นะครับสมมติมันรับมาแล้วก็อยู่ในรูปของ S2 ลบ นะครับมันจะเป็น 3p6 นะฮะ เห็นไหมครับรับมาอีก2ตัวเนาะ พอรับอิเล็กตรอนมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วพอธาตุที่รับอิเล็กตรอนมาขนาดมันจะต้องใหญ่ขึ้น นะขนาดมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ concept ง่ายๆเนาะถ้าเสียอิเล็กตรอนนะครับขนาดอะตอมจะเล็กลงนะครับแต่ถ้ารับเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะ อันนี้จะจบของบทนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้อาจารย์จะมีแบบฝึกหัดนะครับให้เราลองทำกันเลยนะฮะ นะครับอันนี้ไม่ได้มีในสไลด์นะแต่ถ้าเราดูตรงนี้นะครับอาจารย์จะอัดคลิปไว้อยู่ด้วยเนาะ นะครับให้ ทดสอบความเข้าใจนะครับทำไปพร้อมกันกับอาจารย์ก็ได้นะครับแต่ต้องคิดตามนะตอนนี้ต้องคิดตามนะครับ ออกซิเจนนะครับ O8 นะครับคำถามอาจารย์เลยอ่ะตอบอาจารย์หน่อยนะครับออกซิเจนอยู่หมู่ที่ เท่าไหร่ครับลูก
หมู่หก
หกค่ะหกหกค่ะ
หมู่ 6 นะ อย่าเผลอตอบ8นะลูก เพราะฉะนั้นออกซิเจนอิเล็กตรอน configuration เขียนได้ตามนี้นะ แต่ถ้าเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่บอกหมู่คือชั้นที่2บวกกันได้6โอเคนะครับ 3.2 นะครับจงแสดงการบรรจุอิเล็กตรอนลงในออร์บิทัลนะครับ นะถ้าเราเขียนตรงนี้ได้นะครับแสดงการบรรจุเนี่ยไม่ยากแล้วถูกไหมลูก 1s2 1s บรรจุ2ตัวมีสปินขึ้นกับสปินลงนะครับ 2s2 เต็มแล้วนะครับ 2p4 นักศึกษาดูดีๆนะครับ 2p4 เขาต้องบรรจุยังไงนะครับ อย่างที่เราทำกันไปก่อนหน้านี้นะครับเขาต้องบรรจุขึ้นขึ้นขึ้นให้เต็มก่อน เนาะพอเต็มเสร็จตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นสปินลงนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้นักศึกษาดูนะครับ นะเขามีอิเล็กตรอนเดี่ยวอยู่2ตัวตามนี้นะถ้าอย่างนี้ถือว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว หรืออิเล็กตรอนเดี่ยวที่จะไปสร้างพันธะจะไปเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือให้อิเล็กตรอนได้หมดหรือจะรับอิเล็กตรอนเพิ่มก็ได้ พอเข้าใจไหมลูก อันนี้ถือว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลือนะครับเหลือนะเพราะออร์บิทัลนี้ยังใช้ไม่เต็มนะครับ อ่ะต่อมานะครับ นะ เลขควอนตัมทั้ง8ตัวเป็นอย่างไรนะครับอาจารย์จะเป็นภาพรวมเนาะตัวที่1นะครับมันอยู่ที่ชั้น S2 ชั้นของ S เนี่ย 1s เท่าทีนะครับบรรจุ2อิเล็กตรอนจะมีตัวที่1กับตัวที่2นะอันนี้ทบทวนเลยนะลูกชั้นที่1ก็คือ n เท่ากับ1 L เท่ากับเท่าไหร่ครับชั้นที่1
0ครับ
0ค่ะ
0ค่ะ
0เก่งมากจำได้เนาะ ml เป็นเท่าไหร่ลูก
0 ค่ะ
0 ครับ
0 ms ลูก
บวก1ต่อ2
บวกเศษ1ส่วน2เนาะ ตัวที่2เนี่ยเลขชุดตรงนี้จะเหมือนกันเลยนะครับเพราะมันมี1ออร์บิทัลแต่สปินของอิเล็กตรอนจะเป็นสปินลง นะ2อิเล็กตรอนเรียบร้อยที่ชั้นที่1นะครับชั้นที่2นะครับชั้นที่2เนี่ยมี2ระดับพลังงานย่อยนะครับ 2s2 เนี่ยนะครับก็เหมือนกัน เนาะ เหมือนกันนะครับต่างกันแค่ n เท่ากับ2แค่นั้นเองเพราะมันเป็นชั้น s เหมือนกันอาจารย์ไปเร็วนิดนึงนะตรงนี้นะครับ ให้เห็นความแตกต่างนะครับ ทีนี้ระดับพลังงานย่อยของชั้นที่2อีกอันนึงคือ 2p4 มาแล้ว นะครับ อิเล็กตรอนตัวที่5นะครับ n เท่ากับ2นะให้ดูภาพรวมก่อนละกันเผื่อใครจำไม่ได้นะครับตึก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  อย่างนี้นะครับ n เท่ากับ2นะครับ L มีค่าได้ กับอะไรบ้างนะครับ จำได้ไหมครับ0กับ1ใช่ไหมลูกนะแต่นี้เราไล่มาแล้วนะ0มาแล้วอันนี้คือ1นะครับ อ่านนะถ้า L เท่ากับ1 ml มีค่าได้ตั้งแต่บวก1จนถึงลบ1อ่านไหมครับ อ่านนะ <coughs> นะครับ ทีนี้เราก็ใส่แต่ละอิเล็กตรอนลงไปนะครับ ทีนี้อาจารย์มีแบบฝึกหัดต่อนะลูกนะตรงนี้ดูไปมันจะได้รวบยอดสรุปความคิดนะครับ นะเขาเขียนอิเล็กตรอน configuration ก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของตัวนี้ครับ อาจารย์ถามว่าข้อนี้มีกี่อิเล็กตรอนตอบอาจารย์หน่อยลูก ซัลเฟอร์2ลบมีกี่อิเล็กตรอนครับ
18ค่ะ
18นะเก่งมากนะครับเพราะว่ามันรับมาอีก2นะเลยเป็นประจุ2ลบ นะครับถ้า18เนี่ยเราจำได้ไหมว่าธาตุอะไรที่เลขอะตอมเท่ากับ18นะ เมื่อกี้จำได้ไหมลูก
อาร์กอนครับ
อาร์กอน
อาร์กอนค่ะ
นะ โอเค นะครับเพราะฉะนั้นจะมีอิเล็กตรอนทั้งหมด18ตัวนะครับ ข้อสังเกตอีกอันเนาะ เวลาเราเขียนมาแล้วนะครับจะได้ตามนี้นะครับ 3p เนี่ยปกติจะเป็น 3p4 นะครับ ถ้าจำได้เนาะ 3p4 ไอ้ตรงนี้ 3s2 4บวก2ได้6เพราะนั้นซัลเฟอร์อยู่หมู่6นะครับแต่รับอิเล็กตรอนมาอีก2ตัวจาก4เนี่ยบวกอีก2จะเป็น6ก็รับได้ โอเคเนาะเพราะมันมีอิเล็กตรอนเดี่ยวอยู่มีออร์บิทัลว่างอยู่นะครับ นะนิกเกิลนะครับเหมือนกันเลยนะครับจาก28ตรงนี้นะครับแต่ประจุเป็น2บวกแสดงว่ามันเสียอิเล็กตรอนไป2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะเป็น28มันจะเป็น26นะครับการจัดเรียงอิเล็กตรอนจะตามนี้นะครับ นักศึกษาสังเกตเนาะถ้าเลขเยอะๆเนี่ยอาจารย์บอกแล้วนะครับ นะ 1s 2s 2p เนาะ 3s 3p ต่อมามันจะเป็นชั้นที่ 4s ก่อน แล้วก็ไป 3d นะครับ นะอย่างน้อยตรงนี้ให้เราจำเลขตรงนี้ให้ได้นะครับ copper ยกตัวอย่างนะตัวนี้ตัวพิเศษนะครับควรค่าแก่การจดจำเลย copper นะฮะ อันนี้ copper เฉยๆ29ภาษาสังเกตนะครับ ซึ่งถ้าเราไล่กันไปจริงๆแล้วนะครับมันจะอยู่ตอนนี้ถ้าเราไล่เลยนะครับ2 8แล้วก็18ที่เราบวกมานะครับ โอเคนะ พอเริ่ม 4s2 เนี่ยนะครับที่ได้29มันต้องเป็น 3d9 เราจะติดตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลย นะจัดเพลินมากนะครับแต่อย่าลืมนะครับเวลาจัด อิเล็กตรอนเนี่ยอาจารย์ให้เราระวังไว้ก็คือ1บรรจุครึ่ง2อิเล็กตรอนบรรจุเต็ม นะครับในส่วนของ copper เนี่ยนะครับถ้าบรรจุเขาจะบรรจุเต็มนะครับหมายความว่าชั้น 3D เนี่ยแทนที่จะเป็น 3D9 เขาจะเอาอิเล็กตรอนจากตรงนี้มา1ตัวนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าบรรจุเต็มของชั้นเนี่ยมันเสถียร โอเคนะครับ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องเหลือแค่ 4s1 อันนี้คือ copper ปกตินะลูก นะครับ นะบรรจุเต็มเสถียรนะครับอย่างที่จะอธิบายไปแล้วนะครับทีนี้เวลาเขาเอาอิเล็กตรอนออก3ตัวนะครับเพราะว่า copper 3บวกนะครับเขาก็ต้องเอาชั้นเนี้ยยังไงก็ต้องออกมาชั้นนอกหายไป1นะครับอันนี้บวกอีก2เป็น 3d8 ไม่มีปัญหา นะครับกรณีนี้จะคล้ายๆตัวอย่างก่อนหน้านี้เนาะ พอเข้าใจนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดอีกชุดหนึ่งนะครับ ดูนะครับอาจารย์มีแบบฝึกหัดให้เยอะเลยนะครับ จะได้ทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะครับอาจารย์บอกว่ามี แบบฝึกหัดนี้นะครับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายของธาตุสมมุติมี4ชนิดอันนี้เราไม่รู้ธาตุเลยนะลูก A B C D นะครับมีชุดเลขควอนตัมต่อไปนี้ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ นะคำถามคือธาตุใดมีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่บ้าง อิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่บ้างนะครับ นักศึกษาตามอาจารย์ให้ทันนะอาจารย์ดูที่ธาตุ A ก่อน นะครับอ่ะเราลองดูตรงนี้เราคิดว่าธาตุ A มี4เลขเราคิดว่ามีเลขโทษทีมีอะตอมมีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่ไหมลูก วิธีการดูนะครับเราดูอย่างนี้นะครับ นะอันดับแรกนะครับถ้า ms เนี่ยนะครับมันเป็นสปินลงนะครับแสดงว่ามันต้องเข้าคู่อันดับแรกนะเข้าคู่ถูกไหมลูก สปินของอิเล็กตรอนที่เป็นลบ1/2มันต้องเข้าคู่แล้วนะครับทีนี้มาไล่กันเลยนะครับ n เท่ากับ5ก็ไม่เป็นไรรู้ว่าอยู่ชั้นที่5นะครับ L เท่ากับ0ก็คือ S อะครับทันไหมลูกแสดงว่ามันมีแค่1ออร์บิทัล นะ ml เท่ากับ0นะครับ ก็คือออร์บิทัลที่ ml เท่ากับ0นี่แหละ1ออร์บิทัลเพราะฉะนั้นถ้า ms เป็นลบ1/2ความหมายคือมันต้องมีอิเล็กตรอนอยู่ในชั้นนี้อยู่แล้ว1ตัว นะครับ นะอยู่แล้ว1ตัวเพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอก ms เท่ากับลบ1/2มันคือเข้าคู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นธาตุ A นี้ไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่อีกแล้ว โอเคนะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูนะ ต่อมานะครับ ธาตุ B ล่ะนะครับ ธาตุ B นะครับเราจะอิงว่า ms เนี่ยเท่ากับลบ1/2อย่างเมื่อกี้ระวังไว้ให้ดีนะครับ นะตอนนี้เขา n เท่ากับ4ระดับพลังงานเท่ากับ4 L เท่ากับ2 ml เท่ากับบวก2เรารู้อะไรบ้างจากตรงนี้นะครับ นะเรารู้อย่างนี้นะครับ อาจารย์ให้ดูก่อนนะ n เท่ากับ4ก็คือชั้นที่4นะครับ L เท่ากับ2 2คืออะไรครับ D ทันไหมลูก S 0ถูกไหมครับ P 1นะ S P D นะครับไล่มาเลยนะครับ นะแล้วก็2ก็คือ D นะครับ ทีนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีสปินลงนะลูก นะแต่อย่าลืมว่าถ้ามันเป็น D นะครับมันมีกี่ออร์บิทัลด้วยมี5ทันนะฮะ1 2 3 4 5 5ระดับพลังงานที่เท่ากันนะครับ แล้วอิเล็กตรอนตัวนี้เขาบรรจุอยู่ที่ ml เท่ากับบวก2ถ้า L เท่ากับ2ย้อนนิดนึงนะครับ ml ที่เป็นไปได้จะมีทั้งหมดคือบวก2จนถึงลบ2มันก็คือได้5ออร์บิทัลพอดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แล้วเขาบอกว่าอิเล็กตรอนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ ml เท่ากับบวก2แล้วมีสปินลงความหมายคืออันนี้ต้องมีอยู่แล้ว1ตัวนะครับแล้วอันนี้มันจะสปินลงได้หมายความว่าออร์บิทัลที่เหลือเนี่ยมันต้องมีการบรรจุแล้วนะครับเป็นสปินขึ้นทั้งหมดแล้ว โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลือเราถามว่าเหลือกี่ตัวเหลือ4ตัวด้วยเราสามารถทราบได้นะครับ โอเคนะครับ ธาตุ C นะครับ ธาตุ C L เท่ากับ1เนาะ5นี่คืออยู่ชั้นที่5เรารู้แล้วล่ะนะครับบทบาทที่สำคัญคือ L เท่ากับ1 ml บวก1คล้ายข้อเมื่อกี้นะลูก นะ อาจารย์ไปเร็วนิดนึงนะแต่ L เท่ากับ1เนี่ยมันคือ P ถูกไหมลูก P orbital นะครับ P orbital มีทั้งหมด3 concept เหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับแล้วอิเล็กตรอนอยู่ที่บวก1นะครับอยู่ออร์บิทัลแรกที่เป็นบวก1นะแล้ว ms คือสปินลงเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่อย่างนี้แล้วมันจะสปินลงได้แสดงว่าอีก2ออร์บิทัลที่เหลือต้องมีอิเล็กตรอนบรรจุแล้วที่เป็นสปินขึ้น นะอันนี้ concept เหมือนธาตุ B เมื่อกี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลือถามว่าเหลือกี่ตัวคำตอบคือ2ตัว นะครับ นะธาตุ D อ่ะกลับมาอีกหนึ่งธาตุ D N เท่ากับ 4 L เท่ากับ3เยอะเลยนะครับ L เท่ากับ3 F orbital นะครับ F orbital ทั้งหมดจะมี7นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะไล่ไปตั้งแต่บวก3จนถึงลบ3มี0ตรงกลางนะครับ แล้วเขาบอกว่า ml เท่ากับลบ3ก็คือ orbital ท้ายสุดนะครับแล้วเป็นสปินลงนะครับ ms คือลบ1ส่วน2แสดงว่ามันเต็มแล้ว ทันไหมลูกแต่ถ้ามันจะมาออร์บิทัลสุดท้ายแล้วสปินลงได้แสดงว่าที่เหลือเนี่ยมันต้องเข้าคู่กันมาหมดแล้ว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คือไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลือ นะครับ